เรียนเรื่องค่าน้ำหนักสีหรือ value นะคะ ขออนุญาตปิดไมค์นะคะ อ่ะ ทีนี้เด็กๆรู้ไหมว่าค่าน้ำหนักสีหรือ value นี่คืออะไรคะ มีใครพอที่จะรู้ไหม อินดี้รู้จักไหมครับ
ไม่ครับ
โอเค
การ มัน
ไข่ลอยนะ
มันคือการไหลของน้ำหนักสี
อ่ะ การไหลของน้ำหนักสี อ่ะ เรามาดูกัน อ่ะ ค่าน้ำหนักนะคะ ก็คือความอ่อนแก่ของบริเวณที่ถูกแสงสว่าง และบริเวณที่เป็นเงาของวัตถุนะคะ มันก็จะมีความเข้มความอ่อนของสีสีนั้น อ่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เราจะเปรียบเทียบความอ่อนแก่หรือสีที่มีความเข้มกับสีอ่อน อ่ะ ยกตัวอย่างสีแดง สีแดง เข้มกว่าสีชมพู อ่า สวัสดีค่ะ อ่ะ ต่อมา อ่ะ สีน้ำเงิน อ่ะ เด็กๆคิดว่าสีน้ำเงินกับสีฟ้า อันไหนคือสีเข้มคะ
สีน้ำเงิน
น้ำน้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเง
อ่า สีน้ำเงิน
ิน
สีน้ำเงินคือสีเข้มสีฟ้าคือสีอ่อนนะคะ
น้ำเงินน้ำ
อ่ะ ต่อมายกตัวอย่าง สีส้มกับสีเหลือง เด็กๆคิดว่า A หรือ B ที่เป็นสีอ่อน
บี
B เป็นสีอ่อน
บี บี บี
โอเค
บี
อ่ะ A หรือ B เป็นสีเข้มคะ
บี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 
บี
เอ
B หรือ
บี
A เป็นสีเข้ม
บี
อันไหนสีเข้มคะ
บี
สีเทาหรือว่าสีดำ
บี
บี
โอเค
บี
อ่ะ
บีเข้มกว่า
สีดำ เข้มกว่าสีเทานะคะ อ่ะ ทีนี้
What?
โอ้ใช้ได้
อ่ะ ภาพนี้สีน้ำเงิน เห็นไหมคะ จะมีการไล่ระดับสีให้อ่อนลง เด็กๆคิดว่าสีที่อ่อนลงตรงนี้ เกิดจากการผสมของสีอะไรคะ
อืม
สีอะไรคะ
สีน้ำเงินกับ
กับสีอะไรคะ ที่ทำให้สีอ่อนลง
แต่งสีง่ายอยู่แล้ว
อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูสีต่อไป อ่ะ สีนี้ อ่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ สีแรกจะเป็นสีแดง ไล่ระดับลงมาเป็นสีส้ม ไล่มาจนถึงกลายเป็นสีเหลือง คือการไล่ระดับสีจากสีเข้มไปหาสีอ่อน จากการผสมสี อ่ะ เด็กๆคิดว่าเรียนเรื่องวงจรสีไปแล้ว สีแดงผสมอะไรได้เป็นสีส้มคะ
ผสมสีเหลือง
โอเค ถูกต้อง
แดงผสมเหลือง
ถูกต้องนะคะ
เอาครับ
โอเค อ่ะทีนี้ถ้าสีเหลือง อ่ะเด็กๆสังเกตช่องนี้ สีเหลืองต้องการให้เป็นอ่อนสุดเลยต้องผสมสีอะไรคะ นี่ผสมสีอะไรคะ ให้ทาย
สีขาว
สีขาว
อ่าถูกต้อง
สีขาวค่ะ
อ่า ถูกต้องค่ะ อ่า สีเหลืองผสมสีขาวนะคะ ช่องสุดท้าย โอเค
จอ
อ่ะทีนี้เด็กๆสังเกต อ่ะสมมติว่าช่องนี้ช่องที่สาม ถ้าเราต้องการให้สีมีความเข้มขึ้นล่ะคะ เราต้องเพิ่มสีอะไรเข้าไป เราต้องเพิ่มสีอะไรเข้าไปคะ
ดำ
ต่อไป
อ่ามีคนตอบสีดำ ถูกต้องค่ะ
สีดำ สีดำ
อ่า ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ อ่า จะเป็นสีดำหรือสีน้ำเงินนะคะ ที่มีความเข้มมากกว่าสีเขียว เมื่อเติมเข้าไปก็จะทำให้สีของเรามีความเข้มมากขึ้นนะคะ
อะไร
อ่า ทีนี้ให้เด็กๆนะคะ สังเกต อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ เด็กๆคิดว่าภาพนี้
เข้าห้องน้ำก่อนนะ
นี่ต้องให้มันโยไปทาง
อ่ะ ภาพนี้สี
ขวางทางกัน
จุดไหน
แกเขียนรอ
จุดไหนคือสีที่เข้มสุดคะ จุดไหน ในภาพ
หน้านี่
เข้มสุด
จุดจุด
มันถึงจะ ตัวนอนเห็นไหม
เขาอันแรก
คิดกันเห็นไหม
ภูเขาอันแรก ถูกต้องค่ะ แล้วจุดไหนคือสีที่อ่อนสุดคะ
ดวงดวงมันคืออะไรเหรอครับ
หายดีไหม
อ่ะตรงไหน
หรือหายเอง
ดวงจันทร์
อ่ะ ดวงจันทร์ตรงนี้ใช่ไหม ดวงจันทร์คือดวงอาทิตย์นะคะ อ่ะ
ได้ไง
ใช่ อ่ะภาพนี้
นั่น หายอีกแล้ว
เราแค่จับยังลมหลงเฉยๆ
นั่น
อ่ะภาพนี้
แล้ว
ตรงไหนคือจุดที่สีอ่อนสุดคะ
ทีหลังหนูเอา
ตรงตรงก้อนเมฆ
ตรงก้อนเมฆ
ก้อนเมฆ
ตรงท้องฟ้า
ของฟ้าแล้วก็ก้อนเมฆ
อ่ะ ท้องฟ้าตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ
แดงที่ใต้ก้อนเมฆ
ส่วนดอกทานตะวันก็จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล สีส้ม
สีดำก็มี
โอเค อ่ะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ จุดไหนเข้ม
ว้าว
เลย จุดไหนเข้มสุดคะ
ตรงที่มีป่าเยอะๆ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า ภูเขาตรงนี้ แล้วก็ไล่ไปหาสีที่อ่อนนะคะ เด็กๆสังเกต เด็กๆสังเกตนะคะ อันไหนที่อยู่ใกล้ ตรงไหนที่อยู่ใกล้มันจะมีความเข้ม ส่วนตรงไหนที่อยู่ไกลๆสุดสายตาเนี่ยสีมันก็จะอ่อนลงเรื่อยๆนะคะ อ่า มันก็จะอ่อนลงบางๆ แต่ว่าอันไหนที่อยู่ใกล้มันจะมีความชัดเจน มีความเข้มของสี อ่ะ ทีนี้ วันนี้เราจะต้องทำผลงาน เดี๋ยวให้เด็กๆ ตีตารางแบบนี้เลยค่ะ ทั้งหมดสามแถวนะคะ ใช้ไม้บรรทัด ทั้งหมดสามแถว แถวละห้าช่องค่ะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ใครที่ทำในสมุดวาดภาพเด็กๆ ไม่ทำอันเล็กนะคะ ขอใหญ่หน่อยนะคะ ใครที่ทำในกระดาษ เอ สี่ ให้ทำเป็นแนวนอน ถ้ากระดาษแผ่นเล็กให้ทำเป็นแนวนอนนะคะ อ่าใช้ไม้บรรทัดแล้วเด็กๆเขียนหัวข้อไว้ด้วยนะคะ เขียนหัวข้อด้านบนไว้ด้วยค่ะ อ่าลงมือทำเลย เสร็จแล้วบอกครูนะคะ เสร็จแล้วบอกนะคะ เขียนหัวข้อไว้ด้วยค่ะ การไล่น้ำหนักสีด้วยสีขาว วันนี้เราจะไล่น้ำหนักสีให้อ่อนลงด้วยสีขาวนะคะ สีแดงช่องแรกเลยค่ะ ระบายลงไปเลย
สีแดงเข้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องผสมสีอื่นนะคะ อย่าเพิ่งผสมสีอื่นนะคะ ใช้สีแดงระบายลงไปเลยค่ะ ระบายเสร็จแล้วบอกนะคะ
คุณครูคะระบายเสร็จแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะ เพื่อนคนอื่นเสร็จหรือยังคะ
ค่ะระบายเสร็จแล้วค่ะ
โอเคช่องสีแดงเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะทีนี้ใครที่เสร็จแล้วเทสีขาวออกมาค่ะ เอาสีขาวออกมา ล้างแปรงก่อนนะคะ ก่อนที่จะใช้สีอื่นเราต้องล้างแปรงพู่กันก่อนนะคะ
ค่ะไม่มีสีขาวค่ะ
อะไรนะคะ ไม่มีสีขาวแล้วลูก
ค่ะ
อ่ะไม่มีสีขาว เอ่อ เอาเป็นจากสีขาวเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ใครที่ไม่มีสีขาวนะคะ ให้เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเหลือง ส่วนใครที่มีสีขาวก็ใช้สีขาวนะคะ อ่ะเสร็จหรือยัง เทสีขาวออกมาเสร็จหรือยังคะ
ของผมมันเป็นอ่าเป็นเม็ดครับมันก็เลยไม่ต้องเท
ยัง
อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ ทีนี้ใครที่มีสีขาวหรือสีเหลืองแล้วนะคะ ให้เด็กๆ เอานิดเดียวนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เอาสีขาวผสมกับสีแดง ผสมเข้าไปกับสีแดงค่ะ ผสมสีแดงค่ะ อ่า เมื่อผสมเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายลงไปในช่องที่สองนะคะ ระบายลงไปในช่องที่สองผสมเสร็จแล้วระบายลงไปช่องที่สองเลยค่ะ
ระบายสีก่อนคุณครูให้ทำสีอะไรบ้าง
อ่าใครระบายเสร็จแล้วบอกนะคะ
เราไปเสร็จแล้วครับ
โอเค เพื่อนๆคนอื่นเสร็จหรือยังคะ
หา เจาะใส่ลากขึ้นลากลงนี่แหมหม้องจั่งซี้มันมัน
อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะคะ เพื่อนระบายอยู่
คุณครูคะ
อะไรนะคะ อ่ะ เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค อ่ะ ทีนี้ช่องที่สาม
แล้วครับ
ช่องที่สามนะคะ เด็กๆผสมสีขาวเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ ใส่สีขาวเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็คนผสมกัน
เยอะเหรอครับเข้าไปเยอะๆเหรอครับ
อ่ะ ไม่ต้องเยอะมาก เอาเท่าที่หนูทำเมื่อกี้ค่ะ เท่าที่เราผสมเมื่อกี้เลย สีขาวผสมสีที่หนูผสมไปรอบแรกนะคะ อ่ะ ผสมเข้าไป แล้วก็ระบายลงในช่องที่สามค่ะ ถ้ามันหนืดเกินไปเด็กๆเติมน้ำเข้าไปได้นะคะ แต่ไม่ต้องใส่เยอะ ระบายลงในช่องที่สามค่ะ
ก็อ่อนแล้วนะตัวนั้นก็อ่อน อ่ะเอาเลย
พยายามคอนโทรลมือ พยายามควบคุมน้ำหนักมือให้อยู่ในกรอบที่เด็กๆวาดไว้นะคะ
ไม่อยู่จ้ะ นิ้วก้อย เบาๆ เสร็จแล้ว ออกแน่นอนบอกเลย
สมาธิสมาธิ
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วอุ๊ย
วลิสา
คุณครูค่ะ ระบาย
คุณครูครับผมเสร็จสีผมผมเสร็จช่องที่สามแล้วครับ
ช่องที่สามเสร็จแล้ว
ห้อง
โอเค
ที่
ใครที่ระบายช่องที่
ระบายสีใช่ไหมคะ
ช่องที่สามเสร็จแล้ว อ่ะ ใครที่ระบายช่องที่สามเสร็จแล้วนะคะ ช่องที่สี่ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เติมสีขาวเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ
ไม่เห็น
อ่า ใส่สีขาวเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ
อันนี้สีแดงไม่เกี่ยว ปิดก่อน
สีขาวเพิ่มเข้าไปที่เดิม ผสมเข้าไปอีก
ไปเยอะๆเลย
อ่ะ แล้วก็ระบายลงในช่องที่สี่ค่ะ
จักแล้ว
แล้วระบายลงไปในช่องที่สี่เลยค่ะ
เอาไปใส่เน็ตอย่างนี้ ก็ใส่เน็ตอย่างนี้
อ่า
ขาวเพิ่มไหมใหญ่
นั่นละก็พอดีละ
จะครับจะใส่สีขาวเพิ่มไหม
ใส่แล้วลูก
ใช่ค่ะช่องที่สี่ใส่สีขาวเพิ่มค่ะ
สุดท้ายแล้ว
ใครที่เสร็จช่องที่สี่แล้วไปช่องที่ห้าเลยค่ะเพิ่มสีขาวเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ระบายลงในช่องที่ห้าค่ะ
เดี๋ยวแม่ลอง
โอเค
จะเป็นการเพิ่มสีขาวเข้าไปเรื่อยๆนะคะ
อ่อนกว่าเดิมนิดนึงเนาะพ่อเนาะ
แต่ซิมนี่ของไม่แคทเนี่ยแหละ จะจง
คุณครูครับคนเสร็จช่องที่สี่แล้วครับ
ช่องที่สี่เสร็จแล้วช่องที่ห้าทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เติมสีขาวเข้าไปอีกแล้วก็ระบายลงในช่องที่ห้าได้เลย ไปช่องที่สองนะคะช่องที่สองแถวที่สองนะคะ ให้เด็กๆใช้เป็น สีน้ำเงินค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ สีน้ำเงินระบายลงไปในช่องที่สองแถวที่สองนะคะ เทคนิคเหมือนเดิมเลยนะคะเด็กๆสีน้ำเงิน ระบายในช่องแรก ต่อไปเราก็ใช้สีขาวผสมเข้าไป หนึ่งระดับนะคะ อ่ะเด็กๆเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ถึงสีน้ำเงินแล้วใช่ไหมคะ ช่องถัดไป เด็กๆก็ผสมสีขาวเข้าไปเรื่อยๆเหมือนสีแดงเลยค่ะ ผสมเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ระบายไปทีละช่องให้ครบห้าช่องเลย มีใครทำเสร็จแล้วไหมคะ
ยังครับ
ถ้าเด็กๆไล่ระดับสีเข้มไปหาสีอ่อน ถ้าได้แบบนี้ถือว่าถูกต้องนะคะ ถ้าเป็นสีเข้มไปหาสีอ่อนแบบนี้ถือว่าทำถูกต้องแล้วนะคะ
ครูครับแบบนี้ถูกไหมครับ
อ่ะ ขอดูหน่อยครับ เดี๋ยวนะ ไหนนะ ถูกต้องครับ ถูกต้องแล้ว อ่ะ ช่องสุดท้ายกำหนดสีเอง อ่ะ ใช้สีม่วงก็ผสมสีขาวเข้าไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย เทคนิคเดียวค่ะ เทคนิคเหมือนเดิม
โอ้โหบ่ายสี่สิบสองสี่สิบสาม
อะไรถูก อะไรครับ
บ่ายสี่สิบสามแล้ว
อ๋อจะหมดเวลาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
บอกครูว่าใกล้จะหมดเวลาแล้วใช่ไหม โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่ง อีกสองนาที เพื่อนทำอยู่นะคะ ใครที่เสร็จแล้ว ใครที่เสร็จแล้วมีไหม ตังเสร็จแล้วเหรอครับ ไตรรัตน์เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง
ยังครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
โอเค ไหนโชว์หน่อยครับ โชว์หน่อยเร็ว ใครเสร็จแล้วโชว์ โชว์ โชว์ โชว์เพื่อนหน่อย โอ้โห โอเค สีสุดท้ายเป็นสีเขียว ถูกต้องครับ โอเค ใครที่เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งผลงาน ถ่ายรูปผลงาน เข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวครูจะเข้าไปเช็คงานอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคนที่ยังไม่เสร็จก็ทำต่อให้เสร็จนะคะ แล้วค่อยถ่ายเข้าไปนะคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเค ตังเสร็จแล้ว โอเค อ้าว แล้วช่องช่องข้างบนสีอะไรลูก ช่องแรกเลยสีอะไร
สีขาวหมดเลย
มันมี ไม่ เอาเป็นตังทำเพิ่มอีกสีหนึ่งเป็นสีอะไรก็ได้ ไม่เป็นสีแดงก็ได้ เอาเป็นสีอะไรก็ได้ครับ หนึ่งสี ทำเหมือนเดิมเลย
ต้องนะ
อ่า ใส่เข้าไปเลยครับ เป็นสีส้มสีเหลืองก็ได้
แค่สีเดียวก็เสร็จแล้ว
อ่า โอเค อ่า ทีนี้ เด็กๆอย่าลืมส่งผลงาน สำหรับวันนี้เดี๋ยวเด็กๆเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปด้วยนะคะ